สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเพลงนิ้วโป้งนะคะ นิ้วมือค่ะ มารับฟังกันเลยค่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดี